ขอน้อมกราบพระครูเทพโลกอุดรนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนสมาชิก Cafe Lion ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมีรายงานเกี่ยวกับภัยพิบัติที่เกิดขึ้นนะครับ ว่ามีที่ไหนบ้างนะครับ ภาพแรกก็จะเป็นเห็นดาวตกเหนือฮิราสึกะ จังหวัดคานากาวะของญี่ปุ่นในวันที่ ยี่สิบ เดือนมกราคมนะฮะ ก็ชมภาพกันไปนะครับ เป็นภาพที่พยายามที่จะตัดต่อให้มันท่านได้ชมได้มากที่สุด เพราะว่าระยะเวลามันเร็วมากไม่ถึง สี่ วินะฮะ ฉะนั้นมันเป็นภาพที่ตัดต่อยากมาก ก็ชมกันไปวิเคราะห์สถานการณ์กันดูนะครับ นี่คือภาพที่ดาวตกที่ญี่ปุ่นนะฮะภาพต่อมานะครับที่บราซิลนะฮะในวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนมกราคมนะครับ น้ำท่วมและแผ่นดินถล่มในฟลอเรนซ์นาโปลิสนะฮะ ฟลอเรนซ์นาโปลิสของบราซิลนะฮะ ก็เดี๋ยวชมภาพเหตุการณ์ว่ารุนแรงขนาดไหน ทั้งแผ่นดินถล่มและก็ในส่วนของน้ำท่วมนะครับ
Oi! Viu tudo, eu vi que tava dela, tava coisa, viu, filmei tudo, sabe? Filmei tudo. Filmei tudo aqui, eu tava vendo, viu, que eu tava tirando foto, eu tava vendo que tava delatando. É, porra, olha. Eu sabia, tava delatando, eu tava vendo. Meu Deus. Meu Deus, puta, que susto, cara, a cachorrinha se assustou.
Ah, é a erosão, né? Agora vai levando, agora vai levando. Se passar um carro aqui,
Deve ter sido uma tubulação que... Olha, ali que a água tá...
Agora são dez e trinta e cinco.
ภาพนี้ในสหรัฐอเมริกานะครับ มิชิแกน ในรัฐมิชิแกนในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนมกราคม ที่เจอกองบินอยู่เหนือน่านฟ้า
Holy hell, look at them all.
นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ กองบินที่อยู่เหนือน่านฟ้า
And there's more, there's
ก็ ทำความเข้าใจเองนะครับว่าคืออะไรนะฮะการเคลื่อนที่
coming out of nowhere, bro. These are fucking aliens, dude.
ใน เป็นหมู่คณะอยู่ประมาณนี้ที่มิชิแกน
What the fuck?
ก็ทุกอย่างก็เริ่มเปิดเผย
I don't know what it is.
ให้ท่านได้เห็น มากแล้วนะครับ สิ่งที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นนะฮะ
He's a
สิ่งที่ไม่ได้รู้ ก็จะได้รู้นะครับ ทุกอย่างเริ่มดำเนิน
Why are they all going that way?
ไปแล้วนะครับ ทุกอย่าง สื่อถึงกันหมดแล้วนะครับ อยู่ที่ว่าจะเจอกันจะจะเมื่อไหร่นะฮะ
Holy hell, look at them all. And there's more, they keep, holy hell, they're coming out of nowhere, bro.
What the fuck is
These are fucking aliens, dude. What the fuck? Coming out of nowhere.
I don't know what it is. He's a mole.
No.
Why are they all going that way?
No.
I
Bro. They keep coming.
ภาพนี้วิดีโอนี้ชุดของอินโดนีเซียนะครับ เมฆอิริสเดสเดนเดเซนนะครับ เหนือแคนดาริ นะครับ ของอินโดนีเซียในวันที่ ยี่สิบสอง เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ ชมดูภาพเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ว่ามันเป็นยังไง เราก็ได้เอาออกมานำเสนอให้ท่านได้ชมกันในภาพทุกมุมโลกนะครับ ไม่ว่า ชุดช่วงท้ายก็จะเป็นเรื่องของภาวะสงครามนะครับที่จะเกิดขึ้น ในระหว่างจีนกับไต้หวันนะครับ ซึ่ง มี อีก เขาเรียกว่าอะไรผู้มี อำนาจในโลกนี้ก็คืออเมริกาก็เข้ามาร่วมด้วยในชุดหนึ่งนะครับ แต่ยังไม่มีการลงมือกันเป็นจริงเป็นจัง ในพื้นที่ดังกล่าว ภาพนี้เป็นภาพนิ่งนะครับ หาดทรายสีดำในไอซ์แลนด์นะฮะไอซ์แลนด์นะฮะ อยู่ บริเวณ แถวแถวอังกฤษนะฮะ ก็เป็นหาดทรายสีดำ ซึ่งไม่ทราบแน่ว่ามันเกิดเพราะอะไรถึงเป็นหาดทรายสีดำนะฮะเป็นกำมะถันหรือเป็นอะไรนะครับก็อยู่ประมาณนี้ เราก็ชมกันไปก็ถือว่าเป็นภาพที่สวยงามอีกแบบหนึ่งที่เราไม่เคยพบเห็น นะครับ นี่คือภาวะความตึงเครียดระหว่างไต้หวันกับสหประเทศจีนนะครับประธานอภัย ใน สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านมามีเครื่องบินถึง สิบสาม ลำนะครับขึ้นบิน เหนือน่านฟ้าของไต้หวันนะครับซึ่งเป็นเครื่องบินของจีนนะครับ เอ่อ เมื่อวานเครื่องบินรบจีน สิบห้า ลำละเมิดน่านฟ้าไต้หวันอีกครั้งนะครับ ชั่วโมงที่ผ่านมายูคาเรีย ผู้ขนส่งของสหรัฐเข้ามายังทะเล จีนใต้นะครับไต้หวันก็เป็นพันธมิตรกันกับสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งทางอเมริกาก็ได้ส่งกองบิน มาแล้วนะครับ ก็ เฝ้าติดตามสถานการณ์นี้ต่อไปนะครับไม่ทราบว่าจะเป็นจุดประกายแห่งสงคราม ในอนาคตหรือเปล่านะครับเพราะว่าแต่ละประเทศก็มีอาวุธนิวเคลียร์กัน ซึ่งไต้หวันก็คงจะไม่ยอมนะครับในส่วนของภาคพื้นบริเวณที่เป็นเนื้อที่ของเขา ก็อีกส่วนหนึ่งนะครับมีรายงานการปะทะกันระหว่างฐานอินเดียกับ จีนนะครับที่ปะทะกัน ก็ทราบรายงานมาว่าทหารจีนได้รับบาดเจ็บ ยี่สิบ นายส่วนอินเดียได้รับบาดเจ็บ สี่ นายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น จุดที่ จีนกับอินเดียนะครับฉะนั้นรอบด้านเลย ประเทศจีนนะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าเรียกว่าการค้าก็มาเบอร์หนึ่งของโลกนะครับในช่วงของโควิดนะครับ ซึ่งมีการแบ่งการตลาดจากต่างประเทศถึงหนึ่ง หนึ่งร้อยหกสิบสามล้านหนึ่งร้อยหกสิบสามพันล้านนะฮะ ใน มวลรวมของการลงทุนทั้งหมดทั่วโลกนะครับซึ่งจีนก็ครอบครองมาตรงนี้ได้ถึงว่าเป็นตอนนี้ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งอยู่นะครับ ก็ชมกันไปวิเคราะห์สถานการณ์กันนะครับก็ขอบคุณครับสำหรับการรับชมครับ